วัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ทุกๆ คนค่ะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ คุณครูกะ คุณยายอยากตัดผมแต่หลายมื้อแล้วล่ะ คุณครูก็เลยว่าถ้าให้วันหยุดก่อนจั่งตัด หนูเมื่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลย คุณแม่เนาะค่ะ ก็เลยว่า มื้อเช้านี้ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยว่า มา มา มาตัด สิตัดผมให้เนาะ ก็เลยได้ตัดผมให้คุณแม่ค่ะ เพิ่นอยากซอยออก เพิ่นว่าเพิ่นหนหวยแล้ว มันปกหน้าปกตา ได้สระผมดู๋ ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากตัดผมออก ก็เลยได้ซอยให้กันแต่เช้าค่ะ ตัดผมให้กัน เอาใจยากค่ะ ใจยากแท้เดะนี่ <laughs> 73 ปีแล้ว เอาใจยาก ได้โอเอาคือเด็กน้อยนี่ล่ะ ลางเทื่อก็ขัดใจบ่ได้ แต่ว่าลางเทื่อก็ไคแหน่อยู่ ก็ตามวัยเพิ่นนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็ได้ฮ้ายกันเด้ค่ะ คันถ้าสมมุติว่าเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ก็อยากเฮ็ดเกินเจ้าของหั้นแหมค่ะ บ่ว่าเจ้าของเฒ่าหั้นนะ ใจเพิ่นนี่หลายแล้ว เฮ็ดได้เบิดแล้วล่ะใจน่ะ แต่ว่าร่างกายน่ะบ่ไหว ก็ได้ฮ้ายกันไว้ มีแต่คุณครูนี่ล่ะหวาได้ฮ้าย จักได้บาปรึได้บุญล่ะ <laughs> ได้หยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็ต้องได้ฮ้ายไว้ เพราะว่าเกินกำลังก็บ่อยากให้เฮ็ด บ่อยากให้ไป บ่อยากให้อยากได้อิหยังแล้วหั้นแหมค่ะ บ่อยากให้ว่า อันนี้ก็อยากมี อันนี้ก็อยากได้เนาะ ลูกเต้าก็หาให้ใช้อยู่จั่งซี้นะ ก็บ่ได้ปล่อยให้ลำบาก บ่อยากให้ไปเฮ็ด สาดจั่งซี้ก็อยากต่ำ อยากเฮ็ด อยากนั่นอยากนี่ อยากเฮ็ดเบิดซุแนว ก็ตัดผมให้ค่ะมื้อนี้ มีโอกาสได้หยุดก็เลยตัดผมให้ เทิงบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะค่ะ เป็นฝน ทรงฝนรินๆ นั่นน่ะค่ะ ก็เลยบ่ได้ออกไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ ก็ได้ฮ้ายกันไว้ล่ะค่ะ ผู้ใดก็สิคือกันนั่นล่ะเนาะ มีผู้เฒ่าอยู่บ้านนำก็อดทนเอาค่ะ ตัดผมให้เพิ่น เพิ่นอยากตัดผม เพิ่นว่าเพิ่นหนหวย ผมแม่ยาวแล้วว่าซั้น ก็ซอยให้ แต่ว่าก็งามบ่งามลาวก็เอาดอกค่ะ <laughs> ซอยให้ลาวตลอดเนาะ คุณครูนี่ล่ะตัดผมให้ลาวตลอด แต่ว่าก็อยากเอาใจยากแหน่จักหน่อย ใจนั่นอยากได้เบิดซุแนว บอกก็บ่ฟัง เราบอกว่าอย่าเฮ็ดก็อยากเฮ็ดคือเก่า พอเฮ็ดแล้วแล้วก็บ่สำบายเดะค่ะ ก็เป็นก็ป่วยก็ได้พาไปหาหมอ คุณนายแม่น่ะ เพราะว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะ มีโรคความดันกับโรคเบาหวาน คุณครูก็บ่อยากให้เฮ็ดอิหยังที่มันหนักหนาหั้นนะ แต่ว่าก็เว้าบ่ฟังดอก เว้ายากอยู่ ก็เฮ็ดคือเก่า หาปลูกนั่นปลูกนี่คือเก่า หาเฮ็ดคือเก่า แป๊บเดียวก็ไปหากกหาผือมาต่ำสาดล่ะบัดนี้ คันลูกบ่ต่ำซอยก็สิเป็นอีกลายหนึ่ง คันยามปิดเทอมยามเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ คันเพิ่นได้กางสาดนี่ต้องได้เฮ็ดช่วยเพิ่นเดะค่ะนี่ คันเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดนี่เพิ่นห้ามบ่ฟังดอก แต่ว่าพาเพิ่นเฮ็ด คันเพิ่นเป็นเพิ่นป่วยแล้วเพิ่นก็สิยอมแล้วบัดนี้ คันเพิ่นเจ็บคิงเจ็บโตเพิ่นแล้ว คันพาไปหาหมอเราก็สิห้ามได้ล่ะ อันนี้มาเว้าพื้นคุณยายสู่ฟังเด้อนี่ <laughs> เทิงตัดผมเทิงเว้าพื้นแม่บ่คะ ก็เป็นคือกันนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าเว้ายากแหน่จักหน่อย เพิ่นเคยผ่านมาแล้ว เพิ่นอยากได้เบิด เพิ่นอยากฮ่างอยากมี เราก็อยากฮ่างอยากมีคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าเราก็สู้ไปคนละอย่างเนาะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ คุณครูก็มีหน้าที่สิไปจั่งซี้นะ เพิ่นก็อยู่บ้าน ตัดผมให้ ลูกสาวใหญ่ว่าอย่าตัดสั้นหลายมันสิบ่งามว่าซั้น คุณครูก็เลยว่า เออ บ่ตัดให้สั้นดอก ก็ตัดพอดีล่ะ พอเพิ่นว่าเพิ่นบ่หนหวย พอเพิ่นว่าเพิ่นบ่รำคาญ เพิ่นว่าเพิ่นได้สระผมบ่อย เพิ่นคร้านสระผม เพิ่นว่า ผมต้องได้สระซุมื้อมันเหนียว แม่ว่าผมแม่ยาวแล้วว่าซั้นเดะ ก็เลยได้ตัดให้เนาะค่ะเนาะ คุณครูนี่ล่ะเถียงเพิ่นเก่งที่สุดในบ้านหลังนี้ <laughs> แต่ว่า อั่น ก็รักเพิ่นที่สุดคือกันนั่นล่ะค่ะ เอาไปไสก็อยากเอาไปนำ ไปไสก็อยากเอาไปนำเบิด ได้กินหยังก็อยากพาไปกิน เพิ่นก็ไปนำอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ตามสไตล์เพิ่นนั่นล่ะเนาะ เพิ่นก็ห่วงคนที่เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่น อั่น เป็นห่วงหลายก็มีอยู่ คุณครูนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยห่วงปานใด แต่ว่าก็สิห่วงอยู่หั้นล่ะค่ะ เพิ่นก็สิคิดว่าเรามีหน้าที่การงานแล้ว เพิ่นก็เลยสิบ่ห่วงปานใดเนาะ แต่ว่าก็ห่วงคือเก่าหั้นล่ะหวา มีหยังเพิ่นก็เป็นห่วงคือเก่าหั้นล่ะ ก็เพิ่นนั่นล่ะช่วยเหลือ <laughs> มีเงินเก็บหลายกว่าครูอีก <laughs> ลูกนี่บ่มีเงินเดะค่ะ เงินผู้เฒ่าเพิ่น เพิ่นเอาฝากไว้ในบัญชีเนาะ ยามผู้ใดจำเป็นเพิ่นก็สิให้ อั่น ไปถอนเอามาใช้ เว้ายากก็รักคือเก่านั่นล่ะแม่เจ้าของ มันก็มีเถียงมีหยังกันแหน่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เถียงกันเป็นธรรมดาอยู่นำกัน รักคือเก่าค่ะ เถียงแล้วก็รักคือเก่า ก็บ่อยากให้ผู้ใดเว้าหยังให้เพิ่นนั่นล่ะ ก็จั่งได้ฮ้ายเพิ่นไว้ บ่อยากให้เพิ่นเว้าหยังหลาย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดสั้นออกให้อาสั้นจักหน่อย งามบ่งามเพิ่นก็เอาดอก ลูกสาวเพิ่นตัดให้เพิ่นแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ดูแลกันต่อไปค่ะ